คุณก็ถ้าเกิดคุณ merge กันเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะได้แล้วว่ารถเมล์ตั๋วร่วม แล้วก็ราคาค่าโดยสารที่ maximum ของประเภทรถเมล์รถไฟฟ้าคุณทำเหมือนกันครับพรบตั๋วร่วมให้มันขึ้นได้ทั้งหมด ถูกไหมฮะจ่ายในราคาเดียวกัน จากนั้นพอคุณได้รถเมล์รถไฟฟ้าคุณ merge สองเจ้า คุณก็จะครอบคลุม 80-90% ของระบบขนส่งมวลชนของนี้แหละ มันก็น่าจะแก้ปัญหาได้ว่าทั้งสองเจ้าพอมัน merge กันเนี่ยก็คือขนส่งมวลชนทั้งหมดก็จะแก้ไขได้ อีกมุมหนึ่งพอมัน merge กันเนี่ยมันต้องเป็นองค์กรใหม่ขึ้นมา คือต้องบอกว่าเป้าของก้าวไกลเนี่ยคือองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยมีอำนาจในการควบคุมอะไรไม่ได้ควบคุมแค่รถเมล์หรือควบคุมแค่รถไฟฟ้าแต่ควบคุมทุกโหมดที่เป็นขนส่งสาธารณะเกิดขึ้น อย่างในลอนดอนเนี่ยเขาเรียกว่า TfL TfL ก็คือ Transport for London คือคุมทั้งหมดเลย คุณจะเป็นรถไฟฟ้าใต้ดิน คุณจะเป็นรถบนบัสก็แล้วแต่หรือรถไฟฟ้าบนดิน ถูกควบคุมโดย TfL หมดบัตรใบเดียวขึ้นได้ทุกอย่าง
คือท้องถิ่นเป็นคนจัดการ
ท้องถิ่นสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะถูกอำนาจมาถูกโอนมาที่ท้องถิ่นเพราะว่าท้องถิ่นต้องใช้เงินตัวเองในการควักเพื่อดูแล แต่ต้องเข้าใจว่าของกรุงเทพอ่ะมันมีปัญหาตรงที่ว่ากรุงเทพมันไม่ได้เจริญแค่กรุงเทพแต่ปริมณฑลมันถูกเจริญไปด้วย เราก็เลยใช้คำว่า Greater Bangkok ขึ้นมา ก็เหมือนลอนดอนที่ว่ามันไม่ได้มีแค่ลอนดอนนะ แต่มันมีขอบของลอนดอนนะเกิดขึ้นอีกก็เลยเรียกว่า Greater London ขึ้นมา คือมองเป็นบริบทว่ากรุงเทพและปริมณฑลทำยังไงให้ทั้งก้อนนี้เป็นเหมือนเป็นผู้ควบคุม TfL ก็คือผู้ควบคุม Transport for London ก็คือควบคุมเงินก็คือควบคุม Transport for Bangkok อะแหละจะควบคุมอย่างเงี้ยหน่วยคมนาคมเหมือนกันอ่ะผัดไทยหน่วยคมนาคมอย่างไรที่ท้องถิ่นจะต้องควบคุมหน่วยคมนาคมนี้ ตัดสินใจเอง subsidize เองอุดหนุนเองแล้วมันก็จะเกิดปัญหาคือมันจะแก้ง่ายขึ้นน่ะ แต่ทุกวันเนี้ยคุณเอาใครก็ไม่รู้มานั่งเป็นรัฐมนตรีอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่อยู่กรุงเทพเปล่า ได้ใช้หรือเปล่า โหมดพวกนี้เอาจริงๆได้ขึ้นหรือเปล่า แล้วออกมาเป็น policy maker ทั้งหลายเนี่ยสุดท้ายมันแก้ปัญหาไม่ได้ ในขณะเดียวกันยิ่งหนักกว่าเดิมต่อให้เป็นคนกรุงเทพอ้าวแล้วปัญหาคืออะไร และต่างจังหวัดอ่ะเพราะคุณไม่รู้บริบทของต่างจังหวัดเขาว่าเขาเส้นทางไหนอะไรยังไงขนส่งทางบกกระทรวงเขาอยู่ในกรุงเทพคนทำงานเขาอยู่ในกรุงเทพซะหมดตามต่างจังหวัดเขาไม่ได้มีปากมีเสียงแล้วเพราะเป็นฝ่ายปฏิบัติงาน ปัญหาคือมันก็จะไม่เกิดขนส่งมวลชนในแต่ละจังหวัดเกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดเรากระจายให้หน่วยท้องถิ่นดูแลตัวเองได้ เขาเข้าใจว่าระบบขนส่งมวลชนในบ้านเขาในพื้นที่เขาควรเป็นแบบไหน แล้วมันจะง่ายขึ้น และมีการพูดถึงภาษีรถยนต์ คุณก็ต้องเอาภาษีรถยนต์เนี่ยมาปรับใช้ในการที่จะโฟกัสว่าต้องนำเงินที่ได้จากการภาษีของรถยนต์เนี่ยมาใช้สำหรับเรื่องพวกนี้เท่านั้น ไม่ใช่จะเอาเงินไปทำถนนทำอย่างอื่นวนอยู่ที่เดิมอย่างเงี้ยมันไม่จบ คือผมมองส่วนหนึ่งว่าไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่า คือไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าว่ารัฐอาจจะมองว่าถ้าขนส่งมวลชนดีเกินไป รายได้จากรถ รายได้จากน้ำมัน รายได้จากภาษีรถนำเข้า มันจะน้อยลง แต่รัฐก็ต้องมองกลับกันว่า ถ้าขนส่งมวลชนมันดี ศักยภาพเศรษฐกิจมันเกิด ภาษีที่คุณจะได้จากรายบุคคล ภาษีนิติบุคคลน่ะมันจะเยอะขึ้นแทน คืออย่าไปกังวลว่าเดี๋ยวฉันจะเสียภาษีจากรถยนต์ ฉันจะเสียอะไรพวกนี้ แล้วฉันจะทำยังไงอย่างเงี้ย ถ้าเกิดคุณมองแบบนี้สุดท้ายขนส่งมวลชนก็จะไม่เกิด คุณต้องมองว่าจะทำยังไงให้เศรษฐกิจในภาพรวมมันโตได้ต่อ
กทมมีศักยภาพในการรองรับอย่างที่สสพูดไว้ไหมคะ
คำว่ารองรับในที่นี้หมายถึงเรื่องเงินหรือเรื่องอะไร
เรื่องทั้งการดูแลการบริหารจัดการ
การดู บริหารจัดการ
มันก็ต้องสุดท้ายแล้วมันก็คือปลายทางอะครับมันก็ต้องดันให้เขาขึ้นมาให้ได้ครับถ้ากทมไม่พออย่างที่ผมบอกว่ามันก็จะมีหน่วยคมนาคมขึ้นมาคือไม่ใช่ว่าเราโยนไปเสร็จปุ๊บผู้ว่าไปทำเองหมดเลยนะคือผู้ว่าก็อาจจะเป็นแค่ regulator ในการกำกับควบคุมเหมือนสถานะขนส่งทางบกอ่ะก็จะกลายเป็นกรุงเทพมหานครแทนถูกไหมฮะหรือว่าเป็นสถานะของหน่วยคมนาคมแทนที่ต้องมาดูแลในการควบคุมคือก็เป็นบอร์ดร่วมกัน นะครับในการที่จะมาผลักดันขึ้นมาไม่ได้บอกว่าโยนงานให้ผู้ว่าแล้วผู้ว่าจะจ้างใครไม่ได้เลยจะจ้างหัวหน้าหน่วยคมนาคมไม่ได้จะจ้างหัวหน้าหน่วยรถไฟจ้างหน่วยรถเมล์ไม่ได้มันก็มีคนอยู่นั้นเป็นบอร์ดเข้ามาคอยจัดการแต่โฟกัสมันจะอยู่โฟกัสที่กรุงเทพและปริมณฑลมากยิ่งขึ้นแทน
ก็คือให้คนท้องถิ่นเขาจัดการ
มันควรให้ท้องถิ่นจัดการตัวเองเพราะท้องถิ่นรู้ตัวเองอยู่ว่าอย่างไรในขณะเดียวกันเนี่ยการจัดสรรงบประมาณมันจะได้ไม่มั่วด้วยคือไม่ใช่เอาเงินของต่างจังหวัดมาถ่วงกรุงเทพเอาเข้าใจผมอยู่กรุงเทพแน่นอนล่ะเราก็คงชอบในมุมนึงแต่อีกมุมนึงคือเศรษฐกิจทั้งประเทศมันจะโตไม่ได้ถ้ากรุงเทพโตอย่างเดียวอ่ะคนกรุงเทพแบกคนทั้งประเทศไม่ได้ และเหมือนกันแล้วคุณจะให้เอาภาษีของคนทั้งประเทศมาแบกคนกรุงเทพก็ไม่ได้ ต่างฝ่ายต่างก็ต้องแบกตัวเองให้รอดไม่งั้นต่อไปสุดท้ายสูบเงินจากฝั่งหนึ่งมาฝั่งอีกฝั่งหนึ่งอย่างเดียวมันไม่อยู่หรอกครับ โอเคครับขอบคุณครับ
เจนดาวอยากถ่ายรูปกับสาวๆแฟนคลับเยอะเนี่ย
ไม่ไปกินที่นี่กันเหรอเบรก
ไปสาวๆแม่